อัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาช้านิดนึงนะคะแม่ๆ แต่ยังทันอยู่ค่ะ วันนี้นะคะที่เชียงใหม่ค่ะ แม็คโครนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดเชียงใหม่อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายกันนะคะ วันนี้พบกันที่งานแม็คโครโชห่วยออนทัวร์ สองพันยี่สิบสี่ ณ แม็คโครสาขาเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์จังหวัดเชียงใหม่ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันครับแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตแฮชแท็กไรอัลไมค์หมดหนี้แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดเป็นโพสต์นะคะจาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายนะคะ แม็คโครเชียงใหม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ขออภัยรายงานข่าวช้าไปนิดนึงค่ะ